บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ร่วมกับมหาวิทยาลัยศิลปากร ขอเชิญชวนเยาวชนและบุคคลทั่วไป ร่วมส่งผลงานโครงการประกวดศิลปกรรมปตท.ครั้งที่ 35 ในหัวข้อ เมืองเล็กเมืองใหญ่หายใจเต็มปอด ได้ทาง EMS ระหว่าง 1-5 มิถุนายน หรือด้วยตัวเองระหว่าง 1-7 มิถุนายนศกนี้ สอบถามเพิ่มเติม 025371388 หรือที่ www.pttplc.com
เพิ่มพลังให้เครื่องยนต์ของคุณตอบสนองทุกการขับเคลื่อนอย่างสูงสุด ด้วยเวลลอยนิวตรอน Super Common Rail น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ชั้นนำที่ได้มาตรฐาน API CK4 ช่วยให้เครื่องยนต์สะอาดประหยัดเชื้อเพลิง เพิ่มกำลังรอบได้อย่างเต็มที่ เหมาะกับเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail ของรถกระบะและ SUV ตอบสนองทุกการใช้งานของเครื่องยนต์ด้วยเวลลอยนิวตรอน Super Common Rail กระป๋องสีทอง เวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย จับทุกประเด็นร้อน จับทุกข่าวดัง จับมาเล่า จับมาคุย ในรายการ จับข่าวมาคุย กับสองผู้ดำเนินรายการ อิทธิพันธ์บัวทอง และสิรินรัตน์จันทมาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 4 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็น ฟังสดๆทาง FM 90.5 ออนไลน์ www.smartbomb.co.th และ on mobile application Smart Bomb Radio
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย
รายการ Insider Talk โดยทนง ขันทองและทีมงาน
น้ำมันเครื่องเวลลอย เวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ฟังทางมิติข่าว 90.5 ครับในเวลาของรายการ Insider Talk วันนี้เราพบกันเช้าวันพุธที่ 13 พฤษภาคม 2563 อยู่กับผมกิตติดิษฐ์ธนดิษสุวรรณเช่นเคยนะครับท่านผู้ฟังครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ผมได้เกริ่นถึงไปแล้วเล็กน้อยนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะพามาเจาะลึกกันหน่อยครับสำหรับกรณีของโรคโควิด -19 ที่เกิดการระบาดแบบกลุ่มก้อนหรือว่าคลัสเตอร์ครั้งใหม่ขึ้นมานะครับที่กรุงโซลของประเทศ “เกาหลีใต้” เกิดขึ้นในสถานบันเทิงนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมีผู้ติดเชื้อสะสมเฉพาะเคสนี้กลุ่มก้อนใหม่นี้เนี่ยนะครับรวมกันอย่างน้อย102คนแล้วและคาดว่าจะมากขึ้นเรื่อยๆด้วยซึ่งกรณีที่เกิดขึ้นก็ทำให้เราได้เห็นนะครับว่าไม่ว่าประเทศไหนก็ตามจะมีมาตรการรับมือการระบาดที่ดีขนาดไหน ยกตัวอย่างกรณีของ “เกาหลีใต้” ก็ได้รับคำชื่นชมมากมายนะครับเกี่ยวกับการรับมือการระบาดที่ รวดเร็วจริงๆนะฮะเพราะว่ามีมาตรการเชิงรุกในการไปติดตามหาตัวกลุ่มเสี่ยงแล้วก็ผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อรวมไปถึงความรวดเร็วในการทดสอบหาเชื้อในวงกว้างได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่ไม่ว่าคุณจะมีมาตรการเหล่านี้ดีขนาดไหนครับ ถ้ามีผู้ติดเชื้อแค่เพียงคนเดียวที่เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ ผู้ติดเชื้อคนนั้นก็อาจจะแพร่เชื้อ กลายเป็นการติดต่อแบบกลุ่มก้อนขึ้นมาอย่างที่เราเห็นกันแล้วก็อาจจะลามไปถึงในท้ายที่สุด อาจจะกลายเป็นการระบาดแบบวงกว้างในสังคมกลายเป็นการระบาดระลอกใหม่ได้ในทันทีซึ่งนี่แหละครับก็คือปัญหาใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องปวดหัวที่รัฐบาลแต่ละประเทศเนี่ยก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือตลอดเวลาจนกว่าโลกของเราจะมีวัคซีนป้องกันเชื้อโควิด -19 ได้จริงๆซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะอีกนานขนาดไหนเร็วที่สุดเนี่ยนะฮะเท่าที่ผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ก็คงจะภายในช่วงปลายปีนี้หรืออาจจะนู่นเลยฮะยาวไปจนถึงช่วงกลางปีหรือว่าปลายปีหน้าในแง่ของการกว่าจะผลิตกว่าจะกระจายวัคซีนไปให้มีการใช้ในวงกว้างได้จริงๆเนี่ยนะครับเอาละครับมาดูไล่เรียงกันหน่อยนะฮะสำหรับกรณีที่เกิดขึ้นล่าสุดในเกาหลีใต้นะครับตอนนี้เกาหลีใต้ครับมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 สะสมแล้ว 10,936 คนด้วยกันนะครับเกาหลีใต้ถือว่าเป็น ประเทศแรกๆครับนอกจากประเทศจีนแล้วเนี่ยที่เจอกับการระบาดของโควิด -19 ในวงกว้างแต่หลังจากนั้นพอมีการระบาดได้ใหม่ๆนะฮะเกาหลีใต้ก็มีมาตรการรับมือรวดเร็วมาจนถึงตอนนี้ผู้ติดเชื้อก็เลยอยู่ที่ 10,936 คนเท่านั้นเองนะฮะเพราะว่าถ้าไปเทียบกับบรรดาประเทศอื่นๆอย่างนะฮะดูสิฮะในทวีปยุโรปหรือว่าในสหรัฐอเมริกาหรือแม้กระทั่งอินเดียนะหรือว่าอเมริกาใต้เองก็ตามเนี่ยนะฮะหลายประเทศตอนนี้ผู้ติดเชื้อสะสมเนี่ยแซงหน้าเกาหลีใต้ไปเยอะแล้วนะครับในขณะที่ผู้เสียชีวิตอยู่ที่258 คน โดยเมื่อวานนี้ครับเกาหลีใต้บอกว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่เพิ่มขึ้นมา 35 คนซึ่ง 35 คนนี้ถือเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นรายใหม่ในวันเดียวเนี่ยที่สูงที่สุดในรอบกว่า 1 เดือนนะครับนับตั้งแต่วันที่ 9 เมษายน โดยถ้าเรามองย้อนไปดูสถานการณ์ในช่วงที่ผ่านมานะครับของเกาหลีใต้เนี่ยตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเมษายนครับผู้ติดเชื้อรายใหม่ในแต่ละวันอยู่ที่ไม่เกิน 15 คน บางวันเนี่ยถึงขั้นกรณีผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศเนี่ยเป็นศูนย์เลยนะฮะคือต้องย้ำว่าเป็นกรณีในประเทศเพราะว่าช่วงหลังๆมานี้ประเทศอย่างเกาหลีใต้หรือว่าจีนหรือว่าไทยเองก็ตามผู้ติดเชื้อมักจะเป็นกรณีมาจากต่างประเทศคือเป็นพลเมืองของตัวเองนี่แหละแต่เดินทางหรือว่าอพยพกลับมาจากต่างประเทศซึ่งเป็นประเทศที่เจอการระบาดเจอการติดเชื้อในวงกว้างเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ตอนนี้เกาหลีใต้ กลับมาตื่นตัวอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับกรณีของโควิด -19 นะครับอย่างเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับวันเสาร์ก็เพิ่มมาอีก18พอมาวันอาทิตย์เพิ่มมาอีก34แล้วก็เมื่อวานนี้เพิ่มมาอีก35ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวันนี้เนี่ยตัวเลขจะเพิ่มขึ้นเป็นบวกอีกขนาดไหนนะครับสำหรับกรณีของสถานบันเทิงนะฮะที่เกิดขึ้นในย่านอีแทวอนนะฮะซึ่งเป็นย่านสถานบันเทิงในกรุงโซลที่มักจะเป็นแหล่งที่อยู่ของพวก expat นะฮะหรือว่าชาวต่างชาติที่เข้ามาทำงานใน “เกาหลีใต้” เนี่ยนะครับกรณีนี้นะอย่างที่บอกไปว่ามีอยู่102คนแล้วที่ได้รับการยืนยันว่าติดเชื้อนะครับทำให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันของ “เกาหลีใต้” ครับพุ่งมาเป็นเลข2หลัก5วันติดกันแล้วแล้ว102คนเท่าที่ได้รับการยืนยันจนถึงตอนนี้นะฮะ ก็เท่ากับว่าการระบาดแบบกลุ่มก้อนที่ผับที่สถานบันเทิงในย่านอีแทวอนเนี่ยกลายเป็นการระบาดแบบกลุ่มก้อนที่ใหญ่ที่สุดในกรุงโซลย้ำนะฮะว่าเฉพาะในกรุงโซลมากกว่าเคสก่อนหน้านี้ครับก็คือที่ call center ในกรุงโซลเหมือนกันตอนนั้นที่ call center นะครับมีผู้ติดเชื้อสะสม98คนแต่ว่าตอนนี้เคสล่าสุดที่ผับในย่านอีแทวอนเนี่ย102คนเข้าไปแล้วในจำนวนนี้นะครับแบ่งลงไปดูลึกๆนิดหนึ่งครับว่าแบ่งเป็นกลุ่มไหนอย่างไรบ้างนะฮะ73คนครับคือคนที่ได้เดินทางไปยังสถานบันเทิงเหล่านั้นจริงๆไปด้วยตัวเองนะฮะในขณะที่ผู้ติดเชื้ออีก29คนเนี่ยเป็นการติดเชื้อแบบเหมือนกับ ต่ออีกทีหนึ่งนะฮะอย่างเช่นเป็นสมาชิกในครอบครัวเป็นคนที่สัมผัสใกล้ชิดแต่ไม่ได้เดินทางไปเที่ยวอย่างสถานบันเทิงเหล่านั้นคือติดมาอีกทีหนึ่ง ถ้าแบ่งเป็นเพศนะฮะปรากฏว่าใน102คนเนี่ยเป็นผู้ชายถึง92คน แล้วก็เป็นผู้หญิง10คนเท่านั้นเองนะฮะคือเป็นเพศชายเนี่ยมากกว่า 90% ในขณะที่ถ้าแบ่งเป็นตามอายุนะฮะ67คน อยู่ในช่วงอายุ 20-30 ปีนะครับ23คนอายุอยู่ในช่วง 30-39 ปี4คนอยู่ในช่วง 40-60 ปีนะครับแล้วก็อีก3คนนะครับ อายุต่ำกว่า19ปีแล้วก็อีก1คนอายุมากกว่า60ปีเพราะฉะนั้นในเคสการระบาดในผับเนี่ยสถานบันเทิงเนี่ยนะฮะใน “เกาหลีใต้ล่าสุดคือส่วนใหญ่เลยนะฮะเกินครึ่งมีอายุอยู่ในช่วง20กว่าๆซึ่งเป็นกลุ่มคนที่มักจะไม่ค่อยแสดงอาการเวลาติดเชื้อแล้วกลุ่มนี้นี่แหละเสี่ยงแล้วก็น่ากลัวมากๆในการที่จะเป็นพาหะตัวเองไม่ป่วยไม่เป็นไรแต่ติดเชื้อไปแล้วเนี่ยเอาเชื้อไปแพร่ให้กับคนอื่นในวงกว้างได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ถ้าไปดูนะฮะ ตามภูมิลำเนาเนี่ยใน102คนนี้ ตัวสถานบันเทิงอยู่ในกรุงโซลก็จริงแต่ผู้ติดเชื้อตอนนี้กระจายไปตามหลายจังหวัดทั่วประเทศเกาหลีใต้แล้วนะฮะไกลแบบเรียกว่า ทุกภูมิภาคเลยฮะไกลไปจนถึงเมืองปูซานไปจนถึงเกาะเชจูทางตอนใต้ของประเทศเลยนะครับคือ เหตุการณ์นี้ เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะฮะแล้วในช่วงเนี่ย2สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เดินทางไปไหนต่อไหนแล้วก็ไม่รู้คือกว่าที่ติดเชื้อไปแล้วกว่าที่จะฟักตัวใช้เวลา4วัน7วันหรืออาจจะนานถึง14วันกว่าจะแสดงอาการกว่าจะ ฟักเป็นเชื้อออกมาเนี่ยนะฮะก็อาจจะเอาเชื้อไปแพร่ระบาดให้กับหลายคนหลายสถานที่แล้วก็เป็นไปได้นะครับนี่ก็เลยทำให้เกิดความกลัวว่าเดี๋ยวตัวเลขเนี่ยมันคงไม่หยุดอยู่แค่102คนอย่างแน่นอนนะครับในจำนวนนี้ครับใน102คน ถึง1ใน3นะฮะยังคงไม่แสดงอาการแต่อย่างใดครับทำให้ล่าสุดตอนนี้เพื่อเป็นการป้องกันไว้ก่อนทาง ท้องถิ่นนะฮะทางการของกรุงโซลเนี่ยก็เลยสั่งการเรียบร้อยแล้วครับให้ปิด สถานบันเทิงทุกประเภทเลยในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยนะครับแบบ ไม่ให้เปิดเลยจนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลงนะครับจนกว่าจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ระบุ ช่วงเวลาที่ชัดเจนว่าเดี๋ยวจะกลับมาเปิดอีกทีเมื่อไหร่ซึ่งมีสถานบันเทิงเนี่ยที่ได้รับผลกระทบราวๆ 2,000 แห่งด้วยกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นคลับเป็นบาร์หรือว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตในช่วงเวลากลางคืนแบบนี้เนี่ยนะครับขณะเดียวกันมันก็กระทบไปถึงขั้น แผนการอื่นๆด้วยเนี่ยนะครับที่จะค่อยๆผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ต่างๆของเกาหลีใต้อย่างเช่นเดิมทีนะครับทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเตรียมที่จะเปิด โรงเรียนเปิดสถานศึกษาอีกครั้งหนึ่งเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแต่ล่าสุดกระทรวงศึกษาเกาหลีใต้พอเจอการระบาดกลุ่มก้อนระลอกใหม่ตรงนี้นะครับ ก็ตัดสินใจเลื่อนแล้วฮะเลื่อนการเปิด สถานศึกษาออกไปอีก1สัปดาห์ ก็ตามแผนเบื้องต้นนะฮะก็จะเริ่มในวันที่ 20 พฤษภาคมนะครับก็คือจะเริ่มจากการเปิดโรงเรียนในระดับชั้นมัธยมปลายก่อนจากนั้นถึงจะค่อยๆไล่มาเป็นระดับมัธยมต้นระดับประถมศึกษาตามอายุลงไปแบบนี้เรื่อยๆนะฮะจนกระทั่งนู่นเลยวันที่ 8 มิถุนายนถึงจะเหมือนกับกลับมาเปิดแทบจะเกือบ 100% เนี่ยนะครับเอาละฮะกลับมาดูเคสที่เกิดขึ้นที่ผับในย่านอีแทวอนนะฮะจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็คือไม่กี่วันเท่านั้นเองครับหลังจากที่เกาหลีใต้เริ่มผ่อนคลายมาตรการทางสังคมต่างๆเนี่ยนะครับโดยจุดเริ่มต้นที่เป็นผู้ติดเชื้อคนแรกเนี่ยนะครับที่มาจากจุดตรงนั้นสถานที่ตรงนั้นเป็นชายอายุ 29 ปีครับ ไปเที่ยว ผับเนี่ยนะฮะหรือว่าขับใน ย่านอีแทวอนเนี่ยมากถึง5แห่งครับ5แห่งภายในช่วงรอยต่อคืนเดียวระหว่างวันที่1พฤษภาคมมาจนถึงช่วงเช้ามืดวันที่2พฤษภาคมจากนั้นก็กลับบ้านไปทำงานก็ไม่มีอะไรแต่ปรากฏว่าผ่านไป5วัน ก็เริ่มแสดงอาการครับแล้วก็ไปตรวจปรากฏว่าติดเชื้อโควิด -19 ขึ้นมาจริงๆซึ่งการติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยถ้าเป็นสถานที่อื่นๆเนี่ยคงจะไม่น่ากลัวเท่าไหร่แต่พอไปติด จากการไปเที่ยวสถานบันเทิงเนี่ยมันทำให้ความน่ากลัวที่การติดเชื้อจะขยายเป็นวงกว้างมันเพิ่มขึ้นมาหลายเท่าเลยนะฮะก็แน่นอน สถานที่แบบนี้เนี่ยก็มักจะเป็นสถานที่ปิดการระบายอากาศก็ไม่ค่อยถ่ายเทนะครับแล้วก็สถานที่เนี่ยอยู่กันแบบแออัดนะครับไม่ได้มีการรักษาระยะห่างทางสังคมสักเท่าไหร่ก็เลยทำให้เนี่ยแหละครับทางผู้อำนวยการของศูนย์ควบคุมนะฮะป้องกันโรคของ “เกาหลีใต้” เนี่ยก็เลยบอกว่าทำให้ สถานที่เหล่านี้เนี่ยนะครับกลายเป็นเหมือนกับ จานเพาะเชื้อเป็นจุดที่เอาไว้เพาะ ผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ยังไม่พอชายอายุ 29 ปีคนนี้ก็ในเมื่อเขาไม่รู้ตัวนะฮะว่าตัวเองเนี่ย ติดเชื้อโควิด -19 จริงๆ หลังจากไปเที่ยวสถานบันเทิงต่างๆนะฮะในช่วงสัปดาห์วันหยุดยาวต้นพฤษภาคมเป็นวันแรงงานเนี่ยนะฮะ ก็เดินทางไปเที่ยวอย่างจังหวัดใกล้เคียงอีกนะฮะในเมืองใกล้เคียงอีกถึง 4-5 เมืองด้วยกันนะฮะตอนนี้ก็ต้องไปไล่ดูไทม์ไลน์นะครับว่าชายคนนี้เนี่ย เดินทางไปไหนมาบ้างไม่ใช่แค่ที่สถานบันเทิงเท่านั้นแล้วก็เลยทำให้ทางการนะฮะของ “เกาหลีใต้” ก็เลยต้องออกมาเรียกร้องครับใครก็ตามที่เดินทางไปที่สถานบันเทิงเหล่านั้นเนี่ยกรุณาก่อนอื่นเลยนะฮะถ้ารู้ตัวนะฮะ กักตัวเองไว้อยู่ที่บ้านเฝ้าสังเกตอาการตัวเองว่าติดเชื้อหรือเปล่าแล้วก็รีบไปทดสอบหาเชื้อซะนะครับจะได้รู้ว่าตัวเองติดเชื้อไหมเพราะว่าถึงไม่แสดงอาการก็อาจจะมีเชื้อก็เป็นไปได้นะครับตอนนี้เท่าที่มีการไปเรียกว่ารวบรวมตัวเลขกันมาเนี่ยนะครับมีคนที่อยู่ในย่านนั้นในช่วงเวลาที่เกิดเหตุในช่วงเวลาที่คาดว่ามีการแพร่เชื้อแล้วก็ติดต่อกันเนี่ยนะฮะถึง 10,905 คนครับ ทางการ “เกาหลีใต้” นี่ต้องชื่นชมนะฮะว่ารวดเร็วจริงๆที่พอเกิดเนี่ยฮะผู้ติดเชื้อ1คนแล้วก็กระจายไปกลายเป็นกลุ่มก้อนตอนนี้100กว่าคนใช่ไหมครับก็ตามไปจนกระทั่งพบว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยมีคนจริงๆเป็นหมื่นคนด้วยซ้ำแล้วก็ถ้าไปโฟกัสเฉพาะ ผับหรือว่าคลับที่ชายคนนั้นเนี่ยไปเที่ยว5ที่เนี่ยนะครับก็จะมีอย่างน้อยๆ 1,500 คนที่ใช้เวลาอยู่ที่เหล่านั้นเนี่ยในช่วงเวลาเดียวกันกับผู้ติดเชื้อ แล้วจากทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับมีการทดสอบไปแล้วในกลุ่มที่ไปรวบรวมมาได้นะฮะ 1,272 คน รวมไปถึงไม่ใช่แค่คนที่เดินทางไปเที่ยวเท่านั้น รวมไปถึงสมาชิกในครอบครัวแล้วก็เพื่อนร่วมงานของคนที่เดินทางไปเที่ยวสถานบันเทิงเหล่านั้นด้วยนะครับ ทีนี้ครับอย่างที่ผมบอกไปว่ามีประมาณ 1,500 คนใช่ไหมครับที่ได้ไปเที่ยวผับเที่ยวคลับทั้ง 5 ที่ในช่วงเวลาเดียวกันกับชายอายุ 29 ปีที่เป็นผู้ติดเชื้อคนแรกแต่สิ่งที่ทางการของกรุงโซลดูจริงๆเนี่ยไม่ใช่แค่ในช่วงเวลาตรงนั้นเพราะว่าการติดเชื้ออาจจะเกิดขึ้นก่อนหรือว่าหลังจากนั้นก็เป็นไปได้อย่างที่บอกไปว่าชายคนนี้ไปเที่ยววันที่ 1 พฤษภาคมแล้วก็ข้ามไปจนถึงเช้ามืดวันที่ 2 พฤษภาคมใช่ไหมครับแต่สิ่งที่ทางการกรุงโซลเนี่ยกำลังติดตามคนที่ไปเที่ยวสถานที่เหล่านี้ ก็ต้องย้อนไปข้างหลังแล้วก็ไปในช่วงเวลาหลังจากนั้นด้วยคือตั้งแต่ 24 เมษายนยาวไปจนถึง 6 พฤษภาคมซึ่งระยะเวลาตรงนี้นะฮะปรากฏว่ามีคนที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงทั้ง 5 ที่เนี่ย 5,517 คนด้วยกันอันนี้เป็นอย่างน้อยนะครับตอนนี้ทางการกรุงโซลสามารถติดต่อกับ นักเที่ยวกลุ่มนี้ได้แล้วเนี่ย 2,405 คนมีการส่งข้อความนะฮะแจ้งเตือนให้กักตัวเองให้ไปเร่งตรวจสอบหาเชื้อ ผ่านทางข้อความโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับ 1,130 คนแต่ปรากฏว่าที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะน่าตกใจก็คือว่า ในจำนวน 5,517 คนนี้นะครับยังคงมีอีกถึง 1,982 คนครับ หรือว่าเกือบ 2,000 คนที่ทางการกรุงโซลยังไม่สามารถติดต่อได้เลยนะฮะคือปกติแล้วเวลาที่ คน “เกาหลีใต้” เนี่ยเขาจะไปเที่ยวผับเที่ยวคลับเหล่านี้เขาจะต้องมีการลงชื่อแล้วก็ลงข้อมูลติดต่อเอาไว้เผื่อเวลามีเรื่องมีราวอะไรจะได้ติดต่อไปหาได้เนี่ยนะฮะแต่กลายเป็นว่าคนเกือบ 2,000 คนเหล่านี้เนี่ยติดต่อไม่ได้เพราะอะไรเป็นไปได้ว่าอาจจะไม่ได้บอกข้อมูลติดต่อที่ถูกต้องอย่างเช่นให้กรอกโทรศัพท์มือถือนะฮะกรอกเบอร์โทรก็อาจจะเลี่ยงไปกรอกเบอร์อื่นที่ไม่ใช่เบอร์จริงๆของตัวเองก็เป็นไปได้นะฮะแล้วก็ที่น่าตกใจไปยิ่งกว่านั้นก็คือว่า จากเดิมเนี่ยนะฮะที่มีผับมีคลับต้องสงสัยอยู่ 5 ที่ตอนนี้ได้ขยายเป็น 6-7 ที่แล้วนะฮะเนื่องจากว่าไปเจอผู้ติดเชื้อในย่านนั้นในช่วงเวลาเดียวกันอีกอย่างน้อย2คนครับที่ติดโควิด -19 เหมือนกันปรากฏว่า2คนนี้ ไม่ได้ไปเที่ยวสถานบันเทิงทั้ง5ที่ซึ่งเป็นที่ที่ชายอายุ 29 ปีไปเที่ยวเลยนะฮะไปเที่ยวที่อื่นครับอีก2แห่งด้วยกันเป็นอย่างน้อยกลายเป็นว่าเท่ากับว่าตอนนี้ชายอายุ 29 ปีที่เป็นข่าวเป็นคราวโด่งดังเนี่ยอาจจะไม่ใช่ผู้ติดเชื้อคนแรกของเคสการ ระบาดแบบกลุ่มก้อนนี้แล้วก็เป็นไปได้อาจจะมีการระบาดในสถานบันเทิงที่ หลายแห่งมากกว่านั้นอีกแล้วก็ทำให้ ต่อจากนี้ทางรัฐบาลเกาหลีใต้ก็ต้องไปกระจายขยายวงกว้างขึ้นไปอีกจากหมื่นกว่าคนอาจจะกลายเป็นอีกกี่คนใครจะไปรู้เนี่ยนะครับเป็นสถานการณ์ที่ลุกลามบานปลายอย่างรวดเร็วจริงๆแล้วอีกหนึ่งประเด็นสำคัญครับท่านผู้ฟังที่ทำให้ กรณีที่เกิดขึ้นล่าสุดในเกาหลีใต้เนี่ยมันยากลำบากมากๆกว่าเคสที่ผ่านๆมาไม่ว่าจะเป็นในเคสของโบสถ์ใช่ไหมครับของ call center นะครับ แต่พอมาถึงเคสสถานบันเทิงตรงนี้เนี่ยสิ่งที่ทำให้มันลำบากก็คือว่า สถานบันเทิงเหล่านี้ครับในย่านอีแทวอนเนี่ยเป็นที่รู้กันว่า เป็นแหล่งเที่ยวเฉพาะกลุ่ม ของกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศหรือว่ากลุ่ม LGBTQ ซึ่งสำหรับในเกาหลีใต้เองเรื่องของเพศทางเลือกเพศที่3ตรงนี้ยังไม่ได้รับการยอมรับเท่าที่ควรในสังคมนะครับคนที่ไปเหมือนกับเปิดเผยตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นกลุ่มเหล่านี้เนี่ยนะฮะก็มักจะถูกโจมตีนะครับมีปัญหาเรื่องของการงานอาจจะต้อง ถูก กดดันนะฮะให้ลาออกจากงานไม่ได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนในสังคมถูกกลั่นแกล้งถูกปฏิบัติแบบเหมือนกับเหยียดแบบนี้เนี่ยนะครับก็เลยทำให้ตอนนี้ครับคนในโลกออนไลน์เองเนี่ยก็กำลัง กลัวเหมือนกันนะฮะว่า คนเหล่านี้เนี่ยนะฮะที่ยังติดต่อไม่ได้อีกเกือบ 2,000 คนเนี่ยเขากลัวครับกลัวว่าถ้าเกิดเปิดเผยตัวออกมาแล้วก็ไปทดสอบหาเชื้อเมื่อไหร่เนี่ยอาจจะถูกเปิดข้อมูลได้นะฮะว่าตัวของกลุ่มบุคคลเหล่านี้เป็นกลุ่มที่หลากหลายทางเพศเป็นกลุ่ม LGBT นะครับแล้วอาจจะกระทบต่อชีวิตตัวเองอาจจะกระทบต่องานตัวเองได้คือตอนนี้มองด้านหนึ่งเนี่ยก็กลัวว่าจะถูกเปิดโปงเรื่องนี้แต่มองอีกด้านหนึ่งถ้าตัวเองไม่รีบไปตรวจหาเชื้อโควิด -19 เนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการระบาดแบบวงกว้างในประเทศได้คือ ไม่ว่าจะมองด้านไหนเนี่ยตอนนี้ สถานการณ์กำลังกดดันกับกลุ่มคนตรงนี้จริงๆเนี่ยนะฮะที่ยังติดต่อไม่ได้อีกเกือบ 2,000 คนนะครับนอกจากนี้ครับทางนายกเทศมนตรีของกรุงโซลเนี่ยนะฮะก็เลยรีบออกมาขอร้องฮะให้คนที่ยังติดต่อไม่ได้เหล่านี้ รีบไปทดสอบหาเชื้อซะแล้วก็สัญญาเลยนะฮะว่าจะปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลของคนกลุ่มนี้ให้ถึงที่สุดนะครับและในขณะเดียวกันก็เตือนด้วยว่า ถ้าเกิดหลีกเลี่ยงยังไม่ยอมไปทดสอบหาเชื้อเนี่ย ก็อาจจะมีความผิดอาจจะถูกปรับเป็นเงินได้เช่นเดียวกันนะครับ 2,000 คนนี้นะฮะ ตอนนี้เนี่ยทางการกรุงโซลก็ไม่ได้อยู่เฉยๆครับมีการออกมาตรการมากมายในการเร่งไปติดตามหาตัวกลุ่มบุคคลเหล่านี้ครับแล้วก็ใช้เรียกว่าประสานเอาเทคโนโลยีเอาแอปพลิเคชันนะครับมาใช้ในการติดตามหาตัวครับไม่ว่าจะเป็น 1. การประสานข้อมูลกับบริษัท สัญญาณโทรศัพท์มือถือนะครับดูว่าโทรศัพท์มือถือเบอร์นี้นะฮะมีความเคลื่อนไหวอยู่ในย่านสถานบันเทิงเหล่านี้หรือเปล่าก็ไปตามดูว่าเป็นเบอร์ของใครนะครับแล้วเจ้าของชื่อว่าอะไรก็สามารถตามได้ 2. อาจจะดูจากบัตรเครดิตครับ บัตรเครดิตที่มีการไปรูดใช้จ่ายในสถานบันเทิงเหล่านี้ในช่วงเวลาที่คิดว่าเกิดการระบาดเนี่ย ใครเป็นเจ้าของบัตรเครดิตก็สามารถตามได้ 3. ไปดูกล้องวงจรปิดอันนี้น่าจะเห็นชัดนะฮะว่าเดินเข้าเดินออกกี่คนเดินทางไปไหนมาไหนบ้างนะครับยังไม่หมดครับนอกจากนี้ยังมีการให้ประชาชนเนี่ยนะฮะสำหรับ “เกาหลีใต้ คือ บันทึกข้อมูล location ของตัวเองครับในแอปพลิเคชัน Google Map นะฮะจะได้เรียงเป็นไทม์ไลน์ได้เลยนะครับว่าวันนี้เวลานี้ตัวเองอยู่ที่ไหนเป็นการบันทึกพิกัดบันทึก location ของตัวเองเวลา ทางรัฐบาลติดต่อไปเนี่ยจะได้แชร์ข้อมูลตรงนี้ได้ในทันทีนะครับแล้วที่สำคัญตอนนี้เนี่ยนะฮะ “เกาหลีใต้ถึงขั้น มีรายงานข่าวมาแล้วนะฮะว่าส่งตำรวจครับ ส่งตำรวจถึง 8,500 นาย ไปยังทั่วประเทศเลยฮะ ไปยังทั่วประเทศเพื่อให้เร่งไปติดตามหาตัว กลุ่มคนที่ยังติดต่อไม่ได้เกือบ 2,000 คนตรงนี้ถึงขั้นต้องใช้ตำรวจแล้วนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในเมืองหลวงในกรุงโซลเท่านั้นแต่กระจายไปเรียกว่า แทบทุกเมืองใหญ่ๆทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ “เกาหลีใต้จริงๆแต่ว่าอย่างน้อยครับตอนนี้มีหนึ่งในวิธีการที่พอจะ ช่วยได้นะฮะสำหรับคนที่กลัวเรื่องของข้อมูลส่วนตัวของตัวเองหรือว่าความมั่นคงของการงานตัวเองเนี่ยอาจจะถูก มีผลกระทบได้นะฮะในกรณีของเรื่องค่านิยมเพศที่3ในประเทศ “เกาหลีใต้เนี่ยก็คือการใช้วิธีนี้ฮะเขาเรียกว่าการทดสอบหาเชื้อแบบนิรนามครับคือ มาทดสอบมาหาเชื้อนี่แหละแต่ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยชื่อเสียงเรียงนามไม่ต้องบอกชื่อเลยนะฮะบอกแค่เบอร์โทรศัพท์อย่างเดียวก็พอแล้วก็รู้เลยว่าคุณติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อแต่ไม่ต้องบอกชื่อคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าข้อมูลส่วนตัวคุณเนี่ยจะถูกแฉหรือว่าจะหลุดรั่วออกไปอันนี้ก็เลยทำให้ทาง เจ้าหน้าที่นะฮะของกระทรวงสาธารณสุขของ “เกาหลีใต้เนี่ยเปิดเผยว่า วิธีการตรงนี้นะฮะที่ไปทดสอบแบบนิรนามนี้ช่วยให้มีคนกล้ามากขึ้น กล้าที่จะเข้ามาทดสอบหาเชื้อมากขึ้นเนี่ยนะฮะเพิ่มเป็น2เท่าทันทีครับตั้งแต่เริ่ม มาตรการตรงนี้เนี่ยมาได้แค่ไม่กี่วัน เรื่องนี้ทางประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ประธานาธิบดีมุนแจอินว่ายังไงนะฮะไปดูกันหน่อยครับปรากฏว่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับทางประธานาธิบดีมุนแจอินเนี่ยเขาก็ได้ กล่าวสุนทรพจน์นะฮะแล้วก็มาแถลงกับสื่อมวลชนเนื่องในโอกาส ครบรอบการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเกาหลีใต้มา3ปีพอดีนะฮะ โดยประธานาธิบดีมุนแจอินเนี่ยก็บอกว่าคือเรื่องของโควิด -19 นะฮะ มันไม่มีทางจบลงได้ง่ายๆตราบใดที่มันไม่ได้ถูก กำจัดนะฮะเชื้อโควิด -19 เนี่ยไม่ได้ถูกกำจัดไปอย่างถาวรนั่นก็คือหมายถึงการใช้วัคซีนป้องกันเพราะฉะนั้น จนถึงตอนนี้นะฮะ การระบาดเนี่ยมันสามารถกลับมาใหม่มันสามารถกลับมาได้เสมอเพราะฉะนั้นครับ ทางผู้นำเกาหลีใต้ก็เลยเตือนไปยังประชาชนว่าต้องมีความระแวดระวังอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วนี่นะฮะพูดเหมือนกับที่ทางการบ้านเราก็รณรงค์กันคือประชาชนทุกคนนะครับต้องไม่กาดตกนะครับต้องไม่ลดกาดของตัวเองอะไรที่ทำมาละตั้งแต่เริ่มการระบาดใหม่ๆมาจนถึงตอนนี้ก็ต้องทำต่อไปอย่างไม่ย่อหย่อนถึงจะป้องกันการระบาดระลอก2ระลอกต่อๆมาได้อย่างเด็ดขาดนะครับ พูดถึงประธานาธิบดีมุนแจอินเองครับตอนนี้ท่านผู้ฟังครับ เรตติ้งเขานี่ใช้ได้เลยนะฮะ คะแนนสำรวจความนิยมล่าสุดเนี่ยนะครับอยู่ที่มากกว่า 71% ครับนะฮะ 71% ในวาระนะฮะการดำรงตำแหน่งผู้นำเกาหลีใต้มาครบ3ปีเนี่ยถือว่าเป็นการสร้างสถิติครับเป็นคะแนนนิยมของผู้นำเกาหลีใต้ที่สูงที่สุดเลยนะครับเทียบกับผู้นำคนอื่นๆที่ผ่านมาในช่วงเวลาเดียวกันคือในวาระ3ปีหลังดำรงตำแหน่งนะฮะก็คือเรตติ้งของมุนแจอินเนี่ยที่สูงขนาดนี้ได้ส่วนหนึ่งเลยเนี่ยก็คือมาจากมาตรการในการรับมือโควิด -19 ที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ได้รับเสียงชื่นชมจากทั่วโลกนี่แหละครับเพราะฉะนั้นครับท่านผู้ฟังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้ก็เลยเป็นการเตือนมายังคนไทยมายังบ้านเราได้ว่าการระบาดแบบนี้แหละก็สามารถเกิดขึ้นในประเทศไทยได้ง่ายๆเช่นกันเหมือนกับกรณีที่ เกิดขึ้นนะฮะในสถานบันเทิงย่านทองหล่อจำได้ไหมฮะตอนที่มีการระบาดใหม่ๆนั่นก็คือว่าหากคนไทย เราไม่ป้องกันตัวเองเรากาดตกไม่ปฏิบัติตามมาตรการ social distancing รักษาระยะห่างทางสังคมอย่างเรียกว่าเคร่งครัดเหมือนอย่างที่ผ่านมาเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะ การระบาดระลอกใหม่หรือการระบาดแบบกลุ่มก้อนแบบนี้เนี่ย สามารถกลับมาได้อย่างแน่นอนกลับมาได้ทุกเมื่อ สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดนะฮะก็จะสูญเปล่าในทันที ถ้ามันกลับมาถ้าการระบาดมันวงกว้างอีกครั้งการผ่อนคลายล็อกดาวน์ก็จะต้องกลับมาเข้มข้นแล้วมาตรการผ่อนคลายอะไรก็ตามที่มีการเปิดสถานที่เปิดสถานประกอบการตอนนี้เนี่ยก็แน่นอนฮะอะไรที่เปิดได้ก็กลับมาปิดได้อีกครั้งเพราะฉะนั้นทั้งเกาหลีใต้ทั้งไทยและก็ทั่วโลกผ่อนคลายล็อกดาวน์ได้แต่มาตรการในการป้องกันตัวเองห้ามผ่อนคลายเด็ดขาดครับและนี่แหละครับก็คือทั้งหมดของรายการ Insider Talk ที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในเช้าวันนี้นะครับวันพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันที่เดิมครับทางมิติข่าว 90.5 ส่วนเช้าวันนี้ผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณต้องลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Smart Lifestyle ทุกเรื่องราวเราแชร์ให้คุณ
อากาศร้อนๆแบบนี้เราเลยมีสถานที่เที่ยวแห่งหนึ่ง